สวัสดีทุกคน ฉันชื่อมาโก้ น่าเสียดายที่บางครั้งแมวอาจจะพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถจินตนาการได้ เราไม่นึกว่ามันกำลังฝันร้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการช่วยเหลือให้ทันเวลา นี่เป็นตอนที่2เกี่ยวกับเคสที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับแมว ไปดูกันเถอะ พนักงานของร้านอาหารอินเดียแห่งหนึ่งติดต่อ Animal Aid และรายงานว่าพวกเขาได้ยินเสียงแมวเหมียวเป็นเวลา2วันแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าเสียงนั้นมาจากไหน เมื่อหน่วยกู้ภัยไปถึงก็พบที่มาของเสียง มันดังมาจากท่อระบายอากาศ ซึ่งเชื่อมอยู่กับเครื่องดูดควัน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าถึงลูกแมว ดังนั้นพวกเขาจึงตัดท่อ เจ้าหน้าที่ที่กู้ชีพก็มองเข้าไป และเห็นลูกแมว เห็นได้ชัดว่าแม่แมวเพิ่งทิ้งมันไป ลูกแมวตัวแรกออกมาดูน่ากลัวมาก มันเต็มไปด้วยไขมันและเขม่า ตัวอื่นๆที่เหลือดูดีขึ้นเล็กน้อย แมวมีอุณหภูมิต่ำและต้องการได้รับความช่วยเหลือในทันที ลูกแมวถูกนำไปศูนย์ช่วยเหลือ และทำการรักษา หน่วยกู้ภัยมีโอกาสช่วยชีวิตลูกแมว และตอนนี้พวกมันก็ปลอดภัย หญิงคนหนึ่งโทรหาหน่วยกู้ภัยจากช่อง The Secret TV และรายงานว่าลูกแมวกำลังร้องไห้จากในถังขยะ เมื่อพวกผู้ชายมาถึง พวกเขาพยายามตามหาลูกแมวที่น่าสงสาร โดยใช้กล้องเป็นไฟฉาย พวกเขาเรียกลูกแมวและมันหันกลับมาหาพวกเขาในทันที ลูกแมวอยู่ไกลลึกลงไปมากและมันไม่สามารถออกมาได้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาลูกแมวออกจากทางด้านบน เพราะมันสูงเกินไป หน่วยกู้ภัยจึงไปด้านนอกและเปิดประตูที่ถังขยะเคยอยู่ และลูกแมวที่น่าสงสารในที่สุดเจ้าตัวเล็กก็รอดจากการถูกจองจำ ทีแมวน้อยอาจจะไปที่นั่นเพราะมีคนเอาไปทิ้งมันไว้ในถังขยะ ฉันไม่สามารถพูดได้ว่าใครจะโยนมันลงไปจากด้านบน เพราะไม่มีทางอื่นที่จะไปที่นั่น ประตูถูกปิดอย่างแน่นหนา โชคดีที่ท่อถังขยะไม่ทำงาน ลูกแมวถูกส่งมอบให้กับผู้หญิงที่ขอความช่วยเหลือ และเธอสัญญาว่าจะหาเจ้าของใหม่หรือเก็บไว้เอง ลูกแมวตัวนี้ถูกแช่แข็งในหิมะหลังพายุหิมะ มันใช้เวลาทั้งคืนข้างนอกและแทบไม่ได้หายใจเลย ครอบครัวบิงแฮมพบมันเข้า ในขณะที่พวกเขาเดินอยู่แถวๆบ้าน พวกเขานำมันกลับมาบ้านอย่างรวดเร็ว และวางมันใกล้เตาผิง พวกเขาคิดว่าแมวไม่น่ารอด แต่พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะต่อสู้เพื่อชีวิตของมัน เป็นเวลาหลายชั่วโมงที่พวกเขาถูและให้ความอบอุ่น รวมถึงนวดหัวใจ น่าอัศจรรย์ เจ้าแมวตื่นขึ้นมา มันมีชื่อว่าลาซารัส ตามวีรบุรุษในพระคัมภีร์ไบเบิลที่ฟื้นจากความตาย ครอบครัวเก็บเจ้าตัวเล็กนี้ไว้ ตั้งแต่นั้นมามันก็ฟื้นเต็มที่และเติบโตขึ้นมา กลายเป็นสมาชิกในครอบครัว ในออสเตรเลียเพื่อนบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า ซูซี่แมวของเธอติดอยู่บนหอคอยสูง4ชั้น โดยมีสายไฟแรงสูงขาดอยู่รอบๆ แมวตัวนี้รู้ดีว่ากำลังตกอยู่ในอันตรายและสิ้นหวัง ดังนั้นมันจึงนั่งนิ่งๆ เมื่อกู้ชีพมาถึงจึงยกลิฟต์ไปที่แมว เจ้าหน้าที่วางวัสดุแยกไว้บนสายไฟ เพื่อไม่ให้เขาและแมวสัมผัสมันได้ ชายคนนี้สามารถดึงแมวที่ตกใจกลัวออกมาได้ จากนั้นเขาก็วางแมวลงที่ลิฟต์ และเริ่มนำสายไฟออก แต่แล้วก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝัน แมวกระโดดลงมาและชายคนนั้นก็ไม่สามารถคว้ามันได้ทันเวลา ทุกคนกลั้นหายใจ ในที่สุดแมวก็กลับมายืนได้ด้วยอุ้งเท้าของมันอีกครั้ง แล้วมันก็วิ่งเข้าไปในพุ่มไม้ ไม่กี่วันถัดมา มันก็เดินกระเพกกลับบ้านด้วยตัวมันเอง โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ นอกจากอุ้งเท้าของมันแล้ว อุ้งเท้าแมวกางออกมา ผิวหนังของมันก็ยืดหยุ่น ดังนั้นมันจึงช่วยลดความเร็วในการตกทำให้มันมีโอกาสรอดชีวิตได้ในที่สุด ลูกแมวตัวเล็กๆตัวหนึ่งพบว่าตัวเองอยู่บนยอดเสาของสะพานในลอสแอนเจลิส ซึ่งอยู่เหนือแม่น้ำและเชื่อมสองส่วนของเมือง ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่ามันไปที่นั่นได้อย่างไร มันหล่นบนเสาของสะพาน หรือมีคนโยนมันออกจากถนน มันอยู่ที่ความสูงชั้น3 และมีหยดน้ำหล่นลงมาด้านล่าง หน่วยกู้ภัยที่มาถึงพวกเขาตัดสินใจปีนขึ้นไป โดยใช้บันไดเลื่อน หญิงที่กล้าหาญมาช่วยลูกแมวทารก โดยมือหนึ่งถือกรงเอาไว้ ในขณะที่อีกด้านจับราวเอาไว้แน่น สิ่งสำคัญก็คือต้องแน่ใจว่าลูกแมวจะไม่วิ่งหนีหรือกระโดดลงมาด้วยความหวาดกลัว เมื่อผู้หญิงไปถึงเสาก็จับลูกแมวไว้ กลัวว่ามันจะกระโดด ครู่ต่อมามันก็อยู่ในกรง ผู้หญิงคนนั้นปีนกลับลงมาด้วยความระมัดระวัง และส่งมันไปรักษากับสัตวแพทย์ ผู้หญิงคนหนึ่งโทรหาหน่วยกู้ภัยจากช่อง Net Secret TV และขอให้พวกเขาช่วยแมวลงมาจากเสา มันอยู่ที่นั่น 24 ชั่วโมงแล้ว บางทีสุนัขก็ไล่แมวไปที่นั่น แมวกำลังทรงตัวอยู่บนสายไฟ โชคดีที่มีปลอกฉนวนหุ้ม แมวผู้น่าสงสารนี้กำลังร้องเหมียว และเห็นได้ชัดว่ามันอยากจะกระโดดลงมา แต่มันรู้ว่านั่นเป็นความคิดที่ไม่ดี กรงเล็บของแมวช่วยพวกมันขึ้นไปได้เท่านั้น แต่มันก็ยากมากที่มันจะลงมา แมวตกใจกลัว ชายคนนั้นสวมชุดพิเศษเพื่อปีนเสา และเมื่อเขาไปถึง แมวก็วิ่งไปหาเขา ชายคนนั้นนำแมวลงมาได้สำเร็จ แมวตัวนั้นชื่อโทชา ในที่สุดมันก็พบว่าตัวเองอยู่ในมือของเจ้าของ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2014 ในประเทศสวีเดน แมวตัวหนึ่งตกลงไปในน้ำใต้ท้องเรือ แมวปีนเข้าไปในสถานที่ที่อันตรายเมื่อเรือเคลื่อนที่และมีน้ำเย็นจัด กะลาสี ชื่อโจฮันสกาคาล สวมชุดดำน้ำในทันที และกระโดดลงไปในน้ำที่เย็นจัดเพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่น่าสงสารตัวนี้ ชายคนนี้อุ้มแมวเอาไว้ที่ใต้ท้องและว่ายน้ำกลับขึ้นมา และในที่สุดเจ้าเหมียวขี้กลัวก็มาถึงฝั่งแล้ว ขณะที่แมวเล่นอยู่บนหลังคาบ้าน แมวจรจัดตัวหนึ่งกลัวชายคนหนึ่ง และได้กระโดดลงไปที่ท่อระบายน้ำ มันไม่สามารถออกไปจากที่นั่นได้โดยปราศจากความช่วยเหลือ คนที่เข้ามาช่วยก็เจาะท่อ พวกเขาสามารถมองเห็นลูกแมวลอดเข้าไปได้ แต่สิ่งที่น่าสงสารที่สุดก็คือ มันติดอยู่ที่ส่วนโค้งของท่อ และมันไม่สามารถผ่านรูไปได้ จากนั้นชายก็ขุดหลุมขึ้นมาใหม่ที่ต่ำลง พวกเขาอยากจะช่วยมัน แมวตกใจขี้กลัวและวิ่งหนีไปในที่สุด ดูแลสัตว์เลี้ยงของคุณและช่วยเหลือสัตว์ข้างถนนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่มีบ้านและเจ้าของที่รักมัน โดยเฉพาะในช่วงที่หนาว ใครจะทำถ้าไม่ใช่เรา เราสามารถทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น กดไลค์วิดีโอนี้และแบ่งปันกับเพื่อนของคุณ และนี่คือมาโก้กับคุณ กดติดตามช่องและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ